รายการมวยครับที่อยู่ในใจแฟนมวยไปแล้วครับหลังจากหมดไตรมาสแรก แล้วก็วันนี้ครับ1 เมษายนเปิดหัวได้อย่างเมามันเลยครับกับมวยทั้ง3คู่ที่ผ่านมาเดี๋ยวมาดูคู่นี้ครับว่าจะจบลงแบบไหน
ก็เปิดฉากกันเลยครับยกนี้แม่ผิดคาดครับยกนี้นำโทนนึกว่าจะเป็นฝ่ายเดินครับตอนนี้ออกมาตั้งรับครับรอจังหวะสวนเปิดโอกาสให้ทางด้าน ชนะศึก ต.สุรัตน์ครับเปิดเกมเข้าไปหา
นี่ครับเตะตัดล่างไปก่อน เตะคืนเหมือนกันนะชนะศึก วัดพลังครับหาจุดอ่อนกัน ว่าตรงไหนเนี่ยจะโจมตีได้ดีครับแล้วก็จะได้เจาะตรงนั้นไป
เป็นมวยที่รูปร่างสวยงามนะครับทั้งคู่ครับ123 ปอนด์ก็ไม่น่าจะเสียเปรียบใครครับ นำโทนกางเกงสีแดงครับ ต่อยลำตัวทักทายมียักคิ้วหลิวตาด้วยนะครับชนะศึกเป็นการเก็บอาการนะครับว่าแค่นี้แหมเล็กน้อยขอกันกินมากกว่านี้ครับ
เก็บอาการแล้วก็ท้าทายในตัวครับชนะศึก บอกว่าอาวุธที่ให้มานี่ไม่รู้สึกอะไรแม้แต่น้อยนะครับ แค่นี้ยังทนไหวกับชนะศึกบอก
ครับก็ยังปักหลักกันอยู่ที่กลางเวทีครับ หาจังหวะอยู่เอาแล้วครับแข้งขวา เตะทักทายไปก่อนโอ้แม่แต่ว่าทางชนะศึกเนี่ยเตะแรงเลยนะครับ แม้ว่าจะยังไม่เข้าเป้าก็ตาม ดูแล้วเนี่ยเน้นที่แข้งแน่ครับวันนี้ ขยับเดินมีตัดลำตัวด้วยครับเอาแข้งขวาไปอีกทีนึงครับ
เตะขวาเต็มชายโครงครับชนะศึกวางแข้งเข้าไป นำโทนเองมองไม่ทันครับบังไม่อยู่ครับ
ถ้าบังแข้งไม่ทันนี่โดนสะสมบ่อยๆไม่ดีนะครับ โดนย้ำไปที่เดิมบ่อยๆนี่พละกำลังอาจจะมีมา 100% นี่มันอาจจะลดลงไปทีละ 5% 5% นะครับ
ครับชนะศึกขยับโยกหลอกล่อครับขวามาจากนำโทนโอ้ย มาสองรับคืนทันกันขโมยคู่นี้ จังหวะฝีมือได้กันเลยครับ
เปิดมาต้นเกมนี่เริ่มที่จะมีจังหวะสวยๆแล้วนะครับ เอาครับแม่ อยู่กลางเวทีกันต่อครับ ขยับเข้าไป ก็ยังหาจังหวะอยู่นะพี่น้อย
ครับผม หาความลงตัวให้เจอครับ ใครหาเจอก่อนได้เปรียบแน่นอนครับมวยคู่นี้ อายุไล่เลี่ยครับ20กับ22เป็นมวยสไตล์คล้ายๆกันนำโทนนี่พื้นเพเดิมๆก็เป็นมวยเข่าล้วนๆครับแต่ตอนหลังนี่มีอาวุธมีจังหวะฝีมือมาเติมก็แต่น่าเป็นจะเป็นมวยครบเครื่องอีกคนหนึ่งนะครับ
ก็ด้วยประสบการณ์ต่างๆครับที่ผ่านมานะครับก็ทำให้ ออกได้หลายแบบครับเพื่อที่จะได้สู้กับนักมวยที่ หลายสไตล์ครับ ครับขยับหลอกล่อกันอยู่
นะครับมาลุยกันต่อครับสายหน้าจากชนะศึกหมดยก นี้ไม่มานะปล่อยให้ทีมงานแก้เกมกันเองครับหมูน้ำเงิน
ตามกันต่อนะครับแล้วก็ ขอฝากรายการดีๆนะครับมวยมันสนั่นเมืองมหาสารคามครับในวันอังคารที่ 11 เมษายนนี้ครับเราไปเจอกันที่วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับต้องบอกว่าคู่มวยยิ่งใหญ่แห่งปีเลยครับ9คู่เอกที่ไม่ควรพลาดครับคู่เอกคู่เดียวก็เหลือกินเหลือใช้แล้วครับชูเจริญกับปิตันครับ คู่นี้คู่ในฝันรุ่นยักษ์เลยนะครับดูฟรีทั้งรายการด้วยนะครับ 11 เมษายนครับเราไปเจอกันที่วัดป่าวังน้ำเย็นอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับ
มาชมกันต่อครับเกมการชกบนเวที ชนะศึกพยายามทำเกมเปิดเกมหาช่องเข้าทำครับ แต่นำโทนก็รัดกุมแล้วก็เหนียวแน่นพออ้าวแล้วครับได้มาคนละดอกครับแข้งขวางงามๆแม่โต้ขึ้นมาทันควันครับนำโทน รับก่อนแล้วก็โต้คืนทีหลังครับ
ต้นเกมแบบนี้ก็ไม่มีใครอยากที่จะผิดพลาดแล้วครับ เพราะเดี๋ยวจะเหมือนคู่ที่ผ่านมาครับพลาดทีเดียวเนี่ยเกมมันพลิกผันหมดเลย หมัดมวยเนี่ยมันแป๊บเดียวครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับก็ต้องระวังตัวไว้ก่อน นำโทนหัวซ้ายมาครับแม่ทางชนะศึกก็มีขวาคืนทันควันกัน ต่างคนก็ต่างพลาดเป้าไปครับ
คนละสไตล์เลยนะครับคู่นี้ มุมแดงนี่มวยเข่าครับแต่ว่าเรายังไม่เห็นจังหวะตีเข่าเท่าไหร่นะครับ ตีไปมาเจอเหลี่ยมบิดครับน้ำเงินนี่เหลี่ยมดีเลยนะครับแล้วก็มีแข้งเป็นอาวุธหลักด้วย
นี่แหละ นำโทนทำท่าจะยกตีเข่านี่โดนกระชากทีเดียวครับ โดนเหลี่ยมตัวจากชนะศึกครับแห่เก่าพอตัวครับวันนี้ชนะศึก มาด้วยความนิ่งครับ
ครับขยับเข้าหาแล้วครับตอนนี้เริ่มที่จะใช้อาชีพหลักของตัวเองแล้วครับแต่ดูเหมือนจะออมแรงไว้ก่อนครับทางด้านนำโทน
ครับยังคงเดินหน้านำโทนตอนนี้ต้องเดินครับ ไปยืนรอไม่ได้ครับเพราะว่าสปีดแข้งของชนะศึกนี่จัดจ้านกว่าครับ แต่ไปรอโต้รอสวนนี่ชนะศึกจะดูจะผิวไหวกว่าเล็กน้อยนะครับ
ดูครับ ดูทาง ชนะศึกครับ ไม่อยากพลาดครับเอาครับแข้งขวาขวายาวๆครับ เอาแล้วครับเริ่มที่จะหวดเข้าเป้าสวยๆแล้วครับแข้งของชนะศึก
เตะเสียงดังฟังชัดเลยนะครับ ยกนี้ยก2ครับ เตะล่างมาดึงครับแต่ว่าแข้งสวนไปก็ยังติดบังอยู่
นี่แหละครับ ชนะศึกเตะเมื่อสักครู่นี้ได้ยินหนึ่งท่าน้ำนนท์ครับคุณออส
โอ้โห
เสียงดังโตมครับแม่นึกว่าเสียงระเบิดครับถนัดเสียงขนาดชัดเจน
อาวุธหนักแรงทั้งคู่ครับน้ำหนัก123นี่แหมถือว่าเป็นพิกัดที่ยอดฮิตเลยนะครับรุ่นกลางๆครับ ชุดเดียวกับพวกสถานฟ้าแหละครับ ขยับเตะหลุดไปยังคืนไม่ได้นะครับในช่วงท้ายปลายยกที่2ครับ ยกนี้ผ่านครับหมดยกที่2ครับพักให้น้ำก่อนแป๊บ ด้านบนนะครับพงษ์พัฒน์ว่องไวครับด้านล่างให้คะแนนอารันนุชกลางปรวัตรแขกสินทรแล้วก็ธงชัยทองเสวกครับยกนี้ยกที่3แล้วครับเชื่อว่าเกมจะสนุกดูเดือดเร้าใจเพิ่มมากขึ้นแล้วครับ
ครับเปิดฉากมานำโทนลุยแหลกครับ อยู่เรียกว่าอยู่ใกล้ๆครับพยายามอยู่ใกล้ตัว อยู่นอกนี่แข้งขวามาครับนี่นะครับมาอีกแล้วครับแข้งขวาชนะศึกนำโทนต่อยขวาแล้วจับในทันที จับในล็อกไปครับเจ็บเสียบขวามาได้แล้วครับวงในเริ่มจะสำแดงเดชครับทางด้านนำโทน
นี่แหละครับเกาะติดคิดตังเกาะติดถึงตัวแล้วครับตอนนี้นำโทน ค่อยๆขยับเกมเดินขึ้นไปครับ แล้วก็ยกระดับเกมขึ้นด้วยครับแต่ว่าแข้งครับ หมัดนำไปก่อนวงในมาแล้วครับ กดแขนไว้แม่แต่ยังตีไม่ถนัดครับ ยังไม่มีจังหวะจับคอขึ้นคอ
พยายามจะเดินเกมเร็วมากขึ้นนะครับ ขุนเข่าจากสุรินทร์ครับนำโทนยืนคุยนี่นักมวยจากชุมพรคนนี้ก็เตะสบายแข้งครับต้องเดินติดตัว ขวามาดึงหลบวงในตีได้ไหมพยายามจะเลื้อยครับเลื้อยขึ้นคอได้ไหมเด้งไปทีเด้งคืนมาลากแล้วครับท่าไม้ตายของนำโทนมาแล้วครับวงในมาแล้วครับ
นี่แหละครับเรียกว่าเป็นลูกหากินของนำโทนก็ว่าได้ครับ วงในนี่เกาะได้เมื่อไหร่นี่ทีมงานเตรียมเฮได้เลย ครับจับได้ก็เดินหน้าเลยแต่ก็นำโทนชนะศึกก็สู้พลางถอยพลางครับเตะขวามาเอาแล้วครับผลแข้งขวายังติดการครับชนะศึก นำโทนเดินหน้าลุยต่อครับ
นำโทนต้องติดตัวมากกว่านี้ครับเพราะว่าชนะศึกเองเนี่ยก็ยังพริ้วอยู่นะครับแข้งซ้ายไปครับมีหมัดมาครับนำโทนโอ้มีต่อยลำตัวด้วยครับ แม่ถือว่าต่อยได้หนักแน่นทีเดียวครับหมัดนี้
มีหมัดนำทางด้วยครับวันนี้นำโทน แต่ว่าชนะศึกก็รอบวกอยู่แล้วครับถีบไว้ เขี่ยนิดเดียวครับเสียหลักล้มลงไปครับนำโทนโอ้โหกระโดดแทงเข่ามาขวางไว้ใกล้ๆมีศอกด้วยติดตัวอย่างเดียวแล้วครับนำโทนแม่ต้องมาดูว่าชนะศึกจะแก้ในยังไงครับ
นี่แหละครับจังหวะที่เดินเกมของนำโทนในตอนได้ดีครับ เล่นงานจนชนะศึกนี่ถอยร่นไม่เป็นขบวนครับนำโทนเดินหน้าลุยต่อจับในได้ได้เข้าขวาเข้ามาโอ้โหลูกนี้ลอยทั้งตัวครับนำโทน
โอ้นี่ครับนำโทนเนี่ยเรียกได้ว่าเปิดเกมเต็มร้อยแล้วนะครับ ใส่เกียร์หน้าเดินอัดอย่างเดียวครับ แต่ว่าชนะศึกเองก็ยังมีพิษสงอยู่นะครับเฉพาะลูกแข้งยาวๆวงในถึงตัวอีกแล้วครับอ้าวต้องแลกเข่าด้วยครับชนะศึก นำโทนมาโอ้ยนี่ครับแม่เกี่ยวนิดเดียวครับเอาคืนได้อย่างสวยงาม
เอาทางด้านชนะศึกล้มไปบ้างครับ นอกกับในครับแข้งขวาครับโดนไปก่อนครับยังไงก็ต้องโดนไปก่อนครับทางด้านนำโทน ในสอดแขนขึ้นคอได้ไหมลากแล้วครับลากกับสุรินทร์แล้วครับตี แม่ใกล้เชือกกรรมการพงพัฒน์เลยแยกอีกครั้งหนึ่งหมดยกก่อนครับเดี๋ยวกลับ
อยากปะทะด้วยนะครับวงในนี่ฮะผลักออกแล้วเตะครับ อ้าวแม่เดี๋ยวครับเบรกนิดนึงครับดูอาการกันหน่อยไม่เป็นไรครับจังหวะไม่ได้ตั้งใจ
โอ้ เพื่อความต่อเนื่องครับกรรมการเสมอชกหน้าเดินต่อครับ นำโทนเตะขวาเข้ามาขวาขึ้นมาจากชนะศึกอ้าวครับนำโทนต่อยไปทางซ้ายโอ้ยหน้าลอยไปลอยมาครับหน้าสะบัดครับชนะศึกโดนเข้าไปลูกนี้โอ้ยโดนชุดใหญ่จากนำโทนครับ
จังหวะบุกนี้น่ากลัวมากเลยครับนำโทน สมัยก่อนนี่จะมีแต่เข่าอย่างเดียวนะครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าหลังๆนี่เนี่ยมีหมัดนำมาด้วย
มีอาวุธเติมเยอะเหลือเกินครับนำโทนช่วงหลังเรียกว่าน่ากลัวขึ้นมาหลายช่วงตัวครับ
โอ้โห แล้วดูครับจังหวะควบในครับชนะศึกจะต้องสกัดด้วยของหนักหน่อยครับทั้งหมัดทั้งศอกไม่งั้นอาจจะเอาไม่อยู่ครับสกัดไม่อยู่ครับดูติดตัวอีกแล้วแม่พอติดตัวแน่นอนครับว่าเป็นเกมของนำโทนครับ
แลกไปแลกมานี่คิ้วขวาครับบริเวณเปลือกตาของชนะศึกมีตำหนิจนได้ครับกรรมการต้องเบรกเกมแล้วเชิญคุณหมอมาดูบาดแผลครับ ดูบาดแผลว่าอันตรายจะได้ไปต่อหรือจะพอแค่นี้ครับ
เพราะว่าทางเลือดที่ไหลลงมาเนี่ยมัน เกรงว่าจะเข้าดวงตาครับมันอันตรายนะครับถ้าเลือดเข้าตาเอาครับแต่ว่าแพทย์สนามของเราครับ
โอ้
ยังอนุญาตให้กับชนะศึกได้ทำการต่อสู้ต่อโอ้โหแต่ดูนำโทนครับไม่อยากจะปล่อยเวลาให้สูญเปล่าครับเดินเร็วเลยครับเอามีหมัดนำอีกแล้วครับวงในเลื้อยมาตี โอ้ดูครับชนะศึกตอนนี้นี่เรียกได้ว่าตกอยู่ในที่นั่งลำบากซะแล้วครับ
อะไรก็ไม่เป็นใจครับทางด้านชนะศึก โดนไล่ขย่มแล้วมีแผลแตกอีกตรงนี้นำโทนได้ใจครับเสียบขวาเข้ามา ชนะศึกผลักออกระวางแข้งขวาโต้เอาไว้ครับ
มาแล้วใน <laughs> นี่แหละครับในภาษามวยตัวเดียวครับ โอ้โหเดินบทไม่หยุดเลยครับ เอายังไงดีครับชนะศึกจะสกัดด้วยอาวุธอะไรดีครับโอ้แล้วนำโทนแกแข็งแรงเอายัดเข้าไปครับขึ้นคออีกแล้วไม่เปิดโอกาสให้ชนะศึกเนี่ยได้คิดได้ออกเลยครับแกติดตัวตลอด
นี่แหละครับผิวไม่ออกครับวันนี้ชนะศึก ต้องยอมรับว่าวันนี้นำโทนเดินเกมได้เร็วครับอ้าวจับเสียบโอ้เสียบซ้ายเสียบขวาก็โอ้ลูกนี้ชนะศึกไม่โต้เลยครับ
โอ้ไม่โต้อย่างนี้เนี่ยต้องบอกว่าตกอยู่ในสถานการณ์อันตรายแล้วนะครับ กรรมการนี่จ้องเลยครับกรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไว โอ้แล้วดูครับแยกนิดเดียวเนี่ยถึงตัวแล้วครับไม่ถึง1วินาทีเนี่ยแกเจาะคอได้อีกแล้วครับโอ้ดูครับเสียบเข้าไปครับมาชุดใหญ่เลย
จบไม่จบครับกรรมการพงษ์พัฒน์นี่ จ้องแล้วนะครับโอ้โหไม่ไหวไหมครับเนี่ย ไม่ตอบโต้เลยครับตอนนี้จะทำอะไรก็ทำครับ
นี่แหละครับ
นำโทนจะทำอะไรก็ทำครับชนะศึกบอกว่าโอ้โห ไม่ไหวจริงๆครับหายใจไม่ทันนะครับ
ก็ใจเขาก็อยากจะโต้ครับแต่ว่าร่างกายมันไม่ได้ครับนี่ครับโอ้โห อ่อนแอนอ่อนแอนอ่อนโอนไปเอ็นมาครับทางด้านชนะศึกครับ
โอ้ต้องชื่นชมทางนำโทนครับถือว่าแข็งแกร่งมากครับไฟนี้โอ้เอาครับ ตั้งใจจะตีให้น็อกเลยแหละครับอย่างนี้ โอ้แล้วจับสวยด้วยนะครับชนะศึกต้องดิ้นหน่อยครับต้องพยายามที่จะเอาตัวรอดไปก่อน โอ้ให้น้ำให้ท่าเนี่ยอาจจะกลับมาดีขึ้นก็ได้ครับเอาครับโอ้หมด4ยก
เดือนเมษายนที่กรุงเทพก็ร้อนครับ ตามกันต่อครับ พลิกได้ไม่ได้ครับทางด้านชนะศึกครับต้องสาวหมัดต้องฟันศอกแล้วครับ
ต้องบอกว่าเป็นมวยฝีมือไม่ได้แล้วต้องกลับกลายเป็นมวยหมัดครับชนะศึกเกี่ยวแล้วแห่ แขนหมัดขวาแรงมาแล้วอ้าวต่อยมา 1-2 ยังไม่ได้ครับเดินหน้าลุยต่อครับชนะศึกเติมศอกเข้ามาจับในมัด แต่ ทางด้านนำโทนนี่ก่อนได้เหนียวกว่าครับ
นี่แหละครับแม่มวยเข่าข้อดีคือสามารถที่จะป้องกันตัวไปในตัวด้วยนะครับ เพราะว่าเอ้ยแม่ศอกครับ
โอ้ย
โอ้โหต้องระวังนะครับเข้าไปนี่เกิดว่าโดนศอกแล้วพลิกเกมขึ้นมานี่เดือดร้อนนะครับแฟนมวย
โอ้หน้าสะบัดครับทางด้านนำโทนเอาละครับยังไม่แน่นอนครับชนะศึกจับนายแม่ลูกนี้ไปปั้มแบบนี้ไม่ได้ครับจังหวะเติมต้องมีมากกว่านี้ครับ
โอ้ดูครับ
โอ้โหล็อก แม่พอล็อกนี่ทุกอย่างเงียบเลยนะครับ แต่ถ้าถอยๆแบบนี้ถอยๆแบบนี้ยังมีโอกาสได้วัดดวงครับชนะศึก ต้องสลัดออกไปครับ ถ้าอยู่ใกล้แบบนี้โอกาสต่อยหมัดฟันศอกยากครับ
โอ้น่าเสียดายนะครับเพราะว่าศอกของชนะศึกเนี่ยถือว่าเปิดเกมได้อย่างสวยงามนะครับในช่วงต้นยก5แต่ว่าตอนนี้โอ้นำโทนครับกลับมาวงในแข็งแกร่งอีกแล้วครับแล้วดูว่าชนะศึกเนี่ยเหมือนจะยอมรับสารภาพแล้วครับ
ครับจับในต่อครับเหนียวเหนียวเอาไว้ก่อนครับนำโทน อยู่ในเอาไว้ครับรักฉันนานๆครับนำโทน ไปไหนไปด้วยครับล็อกรัดเอาไว้
โอ้ดูครับจังหวะที่ทางด้านนำโทนเนี่ยแกเข้าไปตีเข่าครับ โอ้ถือว่าทำได้ดีเลยแล้วชนะศึกเองก็พยายามแล้วครับแต่ว่าวงในเนี่ยมันสู้ไม่ได้จริงๆครับ โดนกระทุ้งเข่าเข้าไป หลายขนาดหลายดอกครับแล้วก็หมัดด้วยครับ ยังเหลือเวลาอีก1 นาทีนะครับ จะมีหมัดพระเจ้าหมัดพลิกเกมหรือเปล่า โอ้แต่ว่าดูแล้วยากครับ อ่อนละทวยไปหมดแล้ว
อีก40วิโดยประมาณครับ คู่สองคู่รองนะครับนำโทนกับชนะศึก คู่ต่อไปเป็นคู่เอกแล้วนะครับฉลามดำสอบุญมีฤทธิ์ครับเจอกับเพชรเมืองสวงกอซอยตันครับหรือสิทธิ์พลายงามครับคู่เอกนี่ชกกันในพิกัดน้ำหนัก123ปอนด์ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่แฟนมวยทั่วประเทศให้ความสนใจครับเพราะว่าฉลามดำนี่ก็ขึ้นชื่อในเรื่องของเพลงเข่าครับส่วนเพชรเมืองสวงนี่แหมฝีมือแกจัดเหลือเกินคู่ต่อไปได้ดูแล้วนะครับฉลามดำซ้อบุญมีฤทธิ์กับเพชรเมืองสวงกอซอยตันครับ
ก็เดี๋ยวติดตามมาได้เลยนะครับในคู่ต่อไป ส่วนคู่นี้นี่ก็ต้องบอกว่านำโทนครับทำหน้าที่ได้อย่างสุดยอดเลย หลังจากที่ยก3เนี่ยตั้งเกมมาแล้วก็พยายามเดินเข่าครับก็เห็นความได้เปรียบทีละเล็กละน้อยครับ แล้วก็วันนี้นี่ก็ถือว่าโชว์ผลงานได้ดีเลยอ้าวครับเดี๋ยวรอติดตามการตัดสินอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับ กรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวนะครับก็ เดินไปรับไปคะแนน แต่ก็ไม่น่ามีปัญหาแล้วครับวันนี้ ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับสำหรับมุมแดงอย่างนำโทน MC77 แล้วก็ไม่มีปัญหาครับชูมือให้กับมุมแดงครับนำโทนเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปครับ